ค่ะวันนี้นะคะแอดมานะแล้วก็ครอบครัวนะคะพามาชมลิเกศรรามนะคะกันที่ จังหวัดสุพรรณนะคะ ก็เป็นวัดชื่ออะไรพ่อ
วัดลานคา
วัดลานคานะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปในงานนะคะ แล้วก็จอดรถฟรีด้วยนะคะ ที่นี่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย
ทางอีสานเนี่ย เวลามีหมอลำเลยนะ ถ้ากรรมการอยู่บ้านก็ชอบไป ตั้งแล้วก็เก็บค่าจอด60 70
มีปลาตักเลย งานวัดเลยเนาะ ไม่เอากินเข้าไปไหม
คือมาอะไรเนี่ย อันนี้อ่ะ
โอ้โหของกินโคตรเยอะ โอ้เฟรนช์ฟรายแม่ เฟรนช์ฟรายยักษ์ แม่อยากกินอันเนี้ย มันเกียว หนูชอบกินสุด
พอดี
ๆตอนออกมาก็ได้ตอนออกมาก็ได้ ชอบกินมันเกียว อืมน่ากินอ่ะ
ลอยลอยลอยเลยพี่ ได้สั่งได้นะจ๊ะ
โอ้น่ากินอ่ะ คุณชอบทอดแม่ได้อีกนะ แม่ไอติมน่ากินอะไรซอสเจล
โบนัสบอกไม่เอาตังค์ด้วยเลี้ยงฟรีอยากกินอะไร
ฮะ
จะกินอะไร
ไม่เอาเดินผ่านมาเยอะละ
จะกินอะไร
ค่อยเสร็จตอนค่อยกินตอนเสร็จ แม่เธอซื้อมาเลยนะคะ
เอาโทรศัพท์มาบอก
ว้าว
อะไรจ๊ะ จ้าจ้า50 บาทจ้าเดี๋ยว50ก็ได้ค่ะ
150อ่ะ
แม่กินอะไร
เอาตัวนี้ด้วย
ธรรมดาต้องเพิ่มธรรมดาแพง20ถ้าสองอย่างได้50ธรรมดาเป็น20
เอาอันนี้อย่างเดียวได้ไหมล่ะ
อะไร
นี่มันตัวเล็กใช่ไหม
เนี่ยสองอย่างได้50
เอออ่ะ
แม่เอาอันนี้อันหนึ่งได้ปะเนี่ย มันคืออะไร อยากกินไอ้นั่นน่ะนมสดใบโป้ปั่น นมสดปีโป้ปั่นเท่าไหร่คะ
สดปีโป้นะคะ35ค่ะ
เอาแค่นี้ค่ะ เออ
โมเลสที่ชื่ออะไรอ่ะ เท่าไหร่ป่ะ
35
ฮะ
35
5เหรอ
ไปแล้วของยาวไปแล้ว
มาถึงแล้ว ก็ขอเชิญเจริญศรัทธา พ่อแม่พี่น้องนะฮะ ที่เดินทางมาก่อนที่จะชม นาฏดนตรีลิเกศรรามน้ำเพชรนะมาทางนี้ก่อนจากกองอำนวยการของเรา รอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับมีลูก สะใภ้แม่ทองมาลูกสาวแม่ทองมีนะฮะคนงานก็ รับศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะโดยที่
กล้องพ่อซูมได้นะดู
ท่านไม่ต้อง ทางวัดของเราไม่ได้ ตั้งเป็นราคาราคานั้นอยู่ที่ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะฮะก็ขอเชิญกันเลยนะนำดอกไม้ธูปเทียนทองนั้นไปบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระ รัตนตรัยหลวงพ่อแสงไตรภูเปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะหรือจะ ลอยกระทงสะเดาะเคราะห์บริเวณอ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพระพุทธเจ้าน้อยหน้าพระอุโบสถ ก็ขอเชิญนะครับเพราะว่า นำปัจจัย บรรจงใส่ไปในตู้แล้วบูชาเทียนกระทงลอยสะเดาะเคราะห์ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้านั้นหมดเคราะห์หมดโศกนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ได้มีโอกาสมาปิดทองวัดลันคาแล้วต่อไปนี้นับตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปขอให้ความทุกข์ความโศกทั้งหลายจงมาลายสิ้นข้าพเจ้าขอ ลอยไปกับกระทง นี้ หรือท่านจะเติมน้ำมันตะเกียง นะครับเป็น เครื่องหมายของความโชติช่วงชัชวาลของชีวิตก็นะโดยที่นำ
ชื่อ
น้ำมันแล้วบรรจงใส่ ลงไปที่หน้าองค์หลวงพ่อมีทั้งหมด9สีนะฮะประจำวันเกิดนะฮะนั้นจะได้เจริญรุ่งเรืองมาทางนี้ก่อนเข้ามา
1 2 3 4เช็ค
นะฮะเข้ามาทางนี้ก่อนจะเดินทาง
ได้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาววัดลานคาพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้องชาวบางปลาม้าทุกท่าน
มาถึงแล้ว นะฮะ
ที่มาได้เป็นเกียรติรอชมผลงานการแสดง
เขา ยังไม่แสดง
มีทั้งสอยดาว แล้วก็ ทำบุญนะครับ เอาน้ำอะไรอ่ะ ตกใจนึกว่าอะไรน้ำอะไร อ๋อ
ก่อนแล้ว
น้ำค้างเหรอ ตกเหรอ ยังไงหมด เหลือสองเด็กๆครับ
ลิเก
ฝนลงเม็ดครับ มาดูนี่ก่อนเร็ว พนักงานมาเอาพรมเก็บก่อน อาจจะเป็นน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์เดี๋ยวคงปรับพรมแล้วก็ไปไม่ต้องเสียใจครับนิดเดียว
ไม่เห็นตกเลย
น้ำมนต์หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ นะครับทั่วถึงทั่วถึง
ทำไมอ่ะ
เด็กๆมาเก็บพรมก่อนมาเก็บพรมมาคุมฉากผ้าก่อน
อุตส่าห์มาโอ้โห
สวัสดีครับ
อุตส่าห์มา
หลังจากห่างหายไปนานครับ เริ่มโปรยปลายมาแล้ว ครับ ครับครับ
ครับลุงศักดิ์ครับ
ลุงป๊อกครับ
ครับ
เฮ้ยตกจริงเลยพี่
ป๊อกแม่ฝากมาให้
ก็เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเชิญกันเลยนะโอกาสดีนาทีทองมาถึงตัวท่านแล้วขณะนี้
พนักงานมาดูพรมหน้าเวที
วัดลังคา
ฝนตก
ด้วยฝนลงเม็ด
ฝนตก
ข้างบนไม่มีฝนนะ
ฝนลงเม็ดครับฝนลงเม็ด
นั้น ก็ได้เปิดกองบุญกองกุศล
โอ้ย
ให้พี่น้องนั้น
เอาผ้าใบข้างหลังลงด้วย
ท่านลอง ฮะ
เวทีครับเวทีมาดึงผ้าใบหลังลงด้วยฝนลงเม็ด
ฝนตก
ได้ยินแล้วช่วยปลุกกันหน่อยครับบางทีเดี๋ยวไม่รู้ว่า จะโปรยปลายมาเยอะหรือเปล่าเอาลงก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว โดนตกพ่อแก่ เอาไปเรียกพวกหน่อย มาเก็บธงด้วย
คนกลับหมดแล้วทีเนี้ย
ก็เป็นน้ำมนต์ครับเดี๋ยวคงไปครับขอให้ปัดเป่าไปให้หมด โอเคเอาลงเลยสบายหลังลงก่อน เชิญครับเชิญเข้าสู่ด้านในนะครับจับจองของเก้าอี้รอชมผลงานการแสดงของทีมงานศรรามน้ำเพชรพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำลูกหลานของพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วคืนนี้มารับใช้พี่น้องชาววัดลันคาหนึ่งคืนนะครับกับพระคุณที่สละเวลามีค่าและสละเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าสู่ด้านในเพื่อรอชมการแสดง เดี๋ยวเราจะหัวมาลงโดยที่ปิดเสียงไว้นะครับเสียงที่รบกวนทางกรมบริการหรือว่าทางสอยดาว เดี๋ยวศิลปินไปลำประมาณทุ่มครึ่ง ลำทุ่มครึ่งกลับมาก็พอได้เวลาปุ๊บเราจะเริ่มโชว์เริ่มแสดงทันที นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้จัดงานคณะเจ้าภาพทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พี่น้องชาววัดลานคาพี่น้องชาวบางประมาจังหวัดสุพรรณบุรีบรรดาแฟนคลับของทีมงานศรรามน้ำเพชรที่มาถึงแล้วนะครับลิเกไม่แสดงก็ไปทำบุญแล้วก็ไปเสี่ยงโชคกับทางวัด แล้วก็ไปอุดหนุนแม่ค้ากันเยอะๆตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเก็บหมดเลยเก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยปูทีหลัง ลมแรงนะครับแล้วก็ มี น่าจะโดนหางๆนะครับโปรยปลายลงมาเล็กน้อยเดี๋ยวคงหยุดก็ใครมีหมวกมีร่มหรือมีอะไรปิดบังศีรษะไว้ก่อนนะครับจะได้ปลอดภัยเดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นหวัดกันเข้า นะครับด้วยความห่วงใยจากทีมงานศรรามน้ำเพชร ลุงเหลียวครับ คุมก่อนเลยครับมันสาดเข้ามาลม เอาตวัดคุมเลยห่อเลยครับห่อเลย ห่อฉากเลยครับห่อขึ้นมาเลย
วันนี้เราก็มากัน3คนพี่ ก็เลย
คอนวอยครับมาไวๆหน่อย ชื่อ
ก็นิดๆหน่อยๆนะ
เอาผ้าใบหลังลงก่อน
เป็น น้ำมนต์หลวงพ่อ
ลุงเชนครับลุงเชนมาคุม เอาปลายพยางคุมหน่อย คุมฉากมาก่อน
นะฮะ ก็ตั้งใจมาแล้วก็ขอเชิญนะเข้ามาทางด้านนี้ก่อนนะมาทำบุญมาสร้างบุญสร้างกุศลกันเพราะว่าโอกาส ที่ดีนาทีทองอย่างนี้ก็ตั้งใจมากันแล้วมาบูชา ดอกไม้ธูปเทียนทอง
ก็ถ้าลมแรงมากๆหลังคาขึ้นไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวขอ
นะ ตามกำลังศรัทธา นะราคานั้นอยู่ที่ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้อง
เก็บบางจุดบางอย่างที่เปียกไม่ได้ก่อน แต่คงไม่ตกนะครับเป็นน้ำมนต์เดี๋ยวคงหยุด
เดินทางเข้ามาเลยครับ อย่าวิตกนะเข้ามานะ
ปัดเป่าไปให้หมดนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับ
เข้ามาก่อนมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปปิดทองกันก่อนนะ ครับขอเชิญนะคุณน้องคุณหนูคุณพี่จ๋ามากันมากมายนะวันนี้ขณะนี้ ถึงแม้ว่าทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรก็จะแสดง ที่ทำการไล่รำบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หน้าพระอุโบสถแล้วพี่น้องก็เข้ามานะมาบูชา มะลิมาลาบุภามาลัยดอกไม้ธูปเทียนทองนะฮะเดินทางมาถึงใหม่ๆก็เชิญเลยจ้ะขวามือของท่านนั้นเป็นกองอำนวยการ นะฮะ กองอำนวยการดอกไม้ธูปเทียนทอง ไม่มีสงวนราคาราคาอยู่ที่ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะตั้งใจ นำปัจจัยใส่ตู้นะนำปัจจัยใส่ตู้แล้วนำดอกไม้ธูปเทียนทองไป บูชา ต่อองค์หลวงพ่อแสนไกรภูมินะฮะ ซึ่งขณะนี้ผู้คนต่างเนืองแน่นบริเวณหน้าหลวงพ่อก็ แวะไหว้นะครับ ขอเชิญเลยนะครับที่ เดินทางเข้ามาในบริเวณวัดขณะนี้ทีมงานลิเกยังไม่ทำการแสดงนะฮะก็ มาทำบุญกันก่อนสร้างบุญสร้างกุศลติดพระป่าลอยฟ้า นะฮะบริเวณ ทางด้านหน้ากองบรรณาการนะฮะจับจองเป็นเจ้าของ ธูปเทียนทองนะสร้างบุญสร้างกุศลกันก่อนวันนี้นะพระป่านั้นจะได้
สวัสดีครับผมขอเสียงปรบมือดังต้อนรับไร่เทพหน่อยครั
ชักขึ้นไปสูง ติดโพเงินโพทอง โพจำลองโพ
บ ปรบมือหน่อยเร็วแม่จ๋าใครเข้าไปร่วมกิจกรรมกับพี่น้องไร่เทพของเราบ้างยกมือหน่อยเร็ว
สมมุติในพระพุทธศาสนาเป็นโพ พ่อโพแม่นะติดที่อุ้ม
ได้อะไรกันมาบ้างครับผม ได้ร่มกันมา
โพเงินโพทอง
ได้กระติกน้ำได้เสื้อได้อะไรกันเยอะแยะเลยกระเป๋าก็มีก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุร
นะ แล้วท่านที่จะเติมน้ำมันตะเกียงหรือ
ี นะครับพ่อแม่พี่น้องชาว บริเวณใกล้เคียงวัดราชาและก็จากทุกๆสถานที่
จะสร้างกระเบื้องเครื่องมุงหลังคาก็ มีเจ้าหน้าที่
ก่อนอื่นนั้นนะครับ
คอยดูแลอำนวยความ
กระผมสจวตราชันนะครับวันนี้นะครับได้มากับคุณเชอรี่มนพิชิตนะครับซึ่งคุณเชอรี่นั้นนะครับได้เป็นประธานบริหารนะครับ
สะดวก นะฮะ ก็ขอเชิญเจริญศรัทธานะ
บริษัทริชเชอร์หรือว่าเป็นผู้บริหาร
พ่อแม่พี่น้องเจ้าขา เดินทาง
นะปุ๋ยตาไล่เทพหรือว่าผู้บริหารช่องทีวีช่องลั่นทุ่งทีวีนั่นเองนะครับ
มาทำบุญกันก่อนนะ มาสร้างบุญสร้างกุศล ก่อนที่จะไปรับชมลิเก นาฏดนตรีศรรามน้ำเพชร
และตอนนี้ ในนามของสจวตราชันนะครับตัวแทนของไร่เทพ
วันนี้ก็น่าชื่นใจชื่นใจ
จะให้คุณเชอรี่นะครับ
พี่น้องนั้น เดินทางกันมา
ได้แนะนำบริษัทนะครับริชเชอร์หรือว่าไร่เทพของเรานั่นเองตบมือดังต้อนรับคุณเชอรี่มนพิชิตสักครั้งครับ
อุ่นหนำ ฝาข้างนะฮะ ก็
สวัสดีค่ะ
ขอให้ดูแลและอำนวยความสะดวกต่อ
นะคะบริษัท
ศิลปินนักแสดงด้วยนะฮะ
เป็นผู้ผลิตและจำหน่าย
ก็ อย่า ไป มุงหรือไป
อาหารเสริมพืชและปุ๋ยทางใบตราไร่เทพค่ะ
ใกล้ชิดมากก็
บริษัทมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งนะคะในการผลิต
เมื่อชม นาฏดนตรีแล้ว
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
นะตอนนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจได้บุญได้กุศล
ที่มีความปลอดภัย มีคุณภาพสูง
เดินทางมา
และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
เข้ามาแล้วก็ขอเชิญกันเลย
เรามีความเชื่อมั่นค่ะว่า
บัตร จำหน่ายเก้าอี้นะฮะใบละ100 บาท
ลูกค้าจะได้รับ
100 บาท นะฮะก็
ผลิตภัณฑ์ที่ดี
เจ้าหน้าที่ทางวัด
มีความปลอดภัยทั้งต่อผู้ใช้และผู้บริโภคค่ะ
ไปช่วยดูแล อำนวยความสะดวกกับ
เรามีการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องค่ะ
พี่น้องผู้ชมที่เดินทางมาด้วยนะฮะ ช่วยกันช่วยกันนะวัยรุ่น
จะทำให้พืชและผลผลิต
วราชานะเข้าไป
ของเกษตรกร
ช่วยกันดูแลเรื่อง
มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
สถานที่เก้าอี้นะเพราะว่า
มีผลผลิตที่มากขึ้น
พี่น้องนั้น มากันจำนวนมากและ
บริษัทเราได้ดำเนินธุรกิจมา
เราก็เกรงว่า
เป็นเวลา 9 ปีแล้วค่ะ
จะ
นอกจากนี้นะคะเรายังมีช่องลั่นทุ่งทีวีค่ะ
ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย นะทางด้านนี้ก็มา
ช่องลั่นทุ่งทีวีจะเป็นรายการ
ทางนี้ก่อนนะมาที่กองอำนวยการ
ที่เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ
นะฮะ
และก็มีรายการลิเก
มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
ไก่ชนวัวชน
มะลิมาลาบุปผา
เพลงลูกกรุง เพลงลูกทุ่งค่ะ
มาลัยนะไป บูชาหลวงพ่อ
สามารถติดตามรับชม
แสงไตรภูมิ
ลิเกได้ที่ช่องลั่นทุ่งทีวี
พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะวันนี้
กล่อง PSI หมายเลข 96 ค่ะ
ดวงท่าน จะได้เปิด
ขอบคุณค่ะ
นะฮะทรัพย์จะได้เปิดชีวิตครอบครัว
และตอนนี้นะครับผมอยากจะขอกราบเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาชมทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ
นั้นจะได้เปิดหรือจะขึ้นไป ปิดทอง วิหาร มณฑป
ตอนนี้นะครับทีมงานศรรามน้ำเพช
นะหลวงพ่อ
ยังไม่ได้เปิดฉากทำการแสดง
สนดแสงทองหรือรอยพระพุทธบาทเอามาทางนี้ก่อนจ้ะ
บูธไร่เทพของเรานะครับอยู่ด้านประตู
คุณหนูคุณน้อง
ครับ ประตูด้านหลังของพี่น้องนะครับ
สาวๆนะ มาปิดทอง
เชิญนะครับทุกท่านเข้าไปร่วมกิจกรรม
กันมาบูชา ดอกไม้ธูปเทียนทอง
ทำกิจกรรมฟรีกับพวกเราได้นะครับเรามีของมาแจกฟรี
นะฮะ ทางวัดเราไม่ได้ตั้งเป็นราคา
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ทำเกษตรกรรม
ราคาอยู่ที่ศรัทธาของ
หรือว่าปลูกพืชผักสวนครัว
พ่อแม่พี่น้องนะตั้งใจนำ
แล้ว ไม่ได้ผลผลิตที่ดี ไม่ได้อย่างที่ใจ้คิดนะครับมีศัตรูพืชรบกวนโดยที่พ่อพี่น้องเนี่ย
ปัจจัยใส่ตู นะฮะ ยังไม่ ทำการแสดงนะช่วงนี้ให้ทางวัดได้
รำคาญใจมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไร่เทพของเราก็เลย
สร้างกองบุญกองกุศลก่อนนะฮะ
เล็งเห็นคุณค่าโดยบอสใหญ่ของเราคุณเชอรี่วงพิชิต
ก็ขอบคุณ ทีมงานลิเกนาฏดนตรีนะที่
มี3 ผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็น
ได้มาลำบูชา
อาหาร
ปลัดเอียดของเรานะ เรียกชื่อจริงผิดแต่จริงๆจำได้นะแต่ล้อเล่นกันว่าอย่างนั้นอ่ะ ปลัดธนิต <laughs> เรียกปลัดเอียดให้คณะกรรมการจะสาธุขอให้ลูกหญิงกับลูกชายได้เป็นเจ้าใหญ่ในโตเก่งเหมือนคุณพ่อเก่งเหมือนคุณแม่ เชิญเลยจ้ะ มาแล้วนี่ คุณหนุ่มรูปหล่อใจดี มาพร้อมกับคนรู้ใจสร้างบุญสร้างบารมีอยู่ด้วยกันขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มั่งมีเงินทองสาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจัก เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดสุขเปิดเปิดเปิดณบัดนี้เจ้าข้า
เอาจักรยาน ไอ้พ่อขี่ไปโรงเรียนไปส่งว่ากันเลย เอาใจเย็นครับพี่มา เอารถจะเพิ่งดันนะครับใจเย็นครับ
ครับเป็นเสียงของประธานจัดงาน
ต่อเลยจ้า
มาดูบรรยากาศงานครับก่อนการแสดง
คณะกรรมการรับไว้ด้วยความนอบน้อมขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่ นะครับที่นำปัจจัยมาบริจาคร่วมทำบุญกับ ทางคณะกรรมการวัด100 บาท อนุโมทนาสาธุโอ้ยบรรดาศิษยานุศิษย์ก็ได้หลั่งไหลกันมา